อ่ะพร้อมกันหรือยัง ไป
ที่อ่านใช่ไหมครับ
ตอนนี้อัดอยู่อะ ปั๊บ โอ้ย
หลบก่อน
น่ะ โอ้โหรู้สึกว่าในนี้มันจะเยอะมากเลยเนี่ย อ้าวทำไมเลือดลดหวบ
ที่ยิงโดน
เอาว่าแล้ว รู้สึกจะได้ยินเสียง อะไรบางอย่าง
เมื่อกี้
เอ้พี่คงไม่ได้หูฝาด วายอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันทำให้พี่แหลกโอ้ว้าวว้าวเดี๋ยวเอา น้องน้องออกไปจากตรงนั้นออกไปจากตรงนั้นอย่าไปใกล้มัน ออกห่างมัน
เฮ้ยมันเดินผ่าน
ออกไปไกลๆออกไปไกลๆออกมาเข้าไปเข้ามาเข้าไป ช่วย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  ดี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 กระสุนหมดโอ้ น้องไปใกล้มันทำไมอะมันใกล้ตบอะไรไปแล้ว
ที่ผมแรก
อ๋อสงสัยจะแหลกจัด
เมื่อกี้
โอ้
น้ำของไอ้นั่นนะไอ้บูมเมอร์
อ๋อโดนเพิ่งโดนน้ำของโดนน้ำเขียวบูมเมอร์ไป
ไอ้นี่
โอ้ what the fuck was that โอ้ย grenade launcher ใครจะเอาก็เอา
ฮะ
เอาเลยครับน้องใส่เลยเต็มที่ ตัวใหญ่มาแล้ว
อ๋อ
เนี่ยกระหน่ำเลย
อ้าวเมื่อกี้ยิงตัวอะไร
โดน <laughs> เพื่อเอาไอ้เหี้ยอ้วนลงไปตายโอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย Charger มา Charger Charger อ้าวแล้วเป็นอะไรกันเนี่ยเอาเดี๋ยวน้องลงไปนอนทำไม
ไม่
เอาติด
เดินผิดทาง
อ้าอ้าอ้า ชิบหาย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 เร็ว อย่าอ้าว ตายตายอย่างนี้มึงจะไม่รอดไหมอย่างนี้จะไม่รอดไหม
แล้ว แม่ครับ
ไอ้อ้วนไปแล้วไอ้อ้วนออกจากเกมแล้ว โอ้ไม่
เร็วช่วยนะ
<laughs> ร่วมมือร่วมใจกันลงไปข้างล่างเลย ช่วยด้วย
เออผม
ทำไมโอ๊ย
โอเค
วายซอมบี้
ยังช่วยได้นะ
<laughs> ทำไมมันมีแหลกนี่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 
โอเค
ปั๊บ
เกือบจะไม่รอด
โอ้เกือบตายกันหมดแล้วไหมล่ะเดี๋ยวฮิวก่อนละ
เอ๊ะคนที่มียารักษาไปรักษาไป
โอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับน้อง <laughs> โอ้จะฮิวสักหน่อยก็ไม่ได้
อุ๊ยยาสว่างมาโปรด
ไปทางไหนต่อเอ่ย
จำเป็น ขอหิ้วก่อน
ไอ้ shotgun ไปทางไหนเอ๊ะทางนี้หรือเปล่า โอ้โห วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยโอ้
อยู่ในผมจัดการให้
หลบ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 ก่อนหลบก่อน
นี่ไง
เฮ้ยอย่า เสร็จเสร็จ โอ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ใครร้องใครร้อง
เสียงอะไรวะ เสียงแบบนี้ไม่น่าพึงประสงค์ว้าวว้าวมาชัดเลย
อยู่ไหน แต่เดี๋ยวนั้นเชื่อได้
โอ้โอ้เดี๋ยว
ไม่โดน
มันไล่ใครมันไล่ใครโอ้ย
ใครตบหลังเนี่ย
เฮ้ย
เอาไป
ระเบิดครับ
งูแห่มาเติมเลยครับพี่น้องน้อยหนาไป
เอา เวียนกลับ เร็วสิเอ้า
โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแรง
เร็วไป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 เร็วตรงไหนนี่โอ้ Spitter Spitter ตายซะ
จะทำนะ
มาเร็ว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  ทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย
เฮ้ย
ว้าว อ๋อ
เฮ้ย Boomer
เฮ้ยระวังระวัง
ยิงไม่โดน
โอ้เอามันหนีมันหนีนี่มีหนีด้วยโอ้โดโดโทโท
แต่ว่า
โอ้ เย็ดได้ของดี
ของผมดีอยู่แล้ว
ไหนเออเฮ้ย
ฉันเชื่ออันหน้าเลย
ทางนี้ไปได้หรือเปล่าเอ่ยเอ้ยเรามาทางนี้สิ
ทางนู้นโอเค
เอ้ย ทางนี้ มา อุ้ย อะไรอ่ะใครอีกแหละ ว้าวชัดเลยชัดเลย Charger นี่โอ้
เออ
อะไรอะไรอะไรระวังระวังเอ้า อุ้ยอุ้ยซอมบี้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  ตาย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 สิตายสิ โอ้มันมากันเรื่อยๆดีวะ หาที่เราหมด
ออกมาครับออก
อะไรอ่ะมีอะไร โอ้ยข้างนอกก็ซอมบี้เพียบเลยอ้าวอ้าว
มาร้อง โอ้โห
ยิงมันยิงมันได้ตายเยี่ยม Smoker ไป
โอ้โห
โอ้โหกระจายเชียวเอ้า เปิดปุ๊บ เคลียร์ทางเลยครับน้องเคลียร์ทางเลย
ครับผม
จัดการ โอเคประตูเปิดแล้วได้เวลาอ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยน้องครับช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ เกือบตายอีกแล้ว
เอา
วินาทีจะตาย โอ้ดีมากครับเคลียร์ทางให้ เอ๊ะแต่รู้สึกว่าเลือดพี่ก็จะลดลงไปด้วยเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมจะตัดให้
เอาเลยครับกัน โอ้ไม่อย่าเอา Spitter มึงจะว่าอะไรตอนนี้อ้าวอ้าวช่วยหายแล้วช่วยหายแล้ว
ผมวิเตอร์ นอนด้วยเลย
โอ้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ ลเฮล
ช่วยหน่อยเฮลมี่
โอ้ตายจริงทีเดียว
เอาไอ้นี่
เอาไปช่วยกูล่ะ
แจ็คกี้มันโดน
ช่วยด้วย
ครับ
ช่วยด้วยโอ้ช่วยพี่ด้วยช่วย
ไอ้เจ้านั่นไปนู่นไหม เอาพี่ขาดไปไหน
ขนาดที่หลบแล้วไม่อยู่แล้ว ข้างหลังอะเพื่อน
แจ็คกี้
โอ้ยโยกี้โยกี้
ตาย
เอ้ยเพื่อนก็ดังแล้วเอาเพื่อนตายคนหนึ่งแล้ว ว่าจะช่วยดีไม่ได้เอ้ยนะมันช่วยไม่ได้อะ กินยาก่อนเอา
เอา
เคลียร์ก่อนเคลียร์ทางก่อนเอา น้องจะได้ลุกไหมล่ะครับเนี่ย
ไม่จะคนช่วยเลยอยู่เช้า
ไอ้อ้วนเอา ไอ้กูเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว
เดี๋ยวผม
เอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตบเออเอา
แม่ เสร็จ แกเดี๋ยวเชื่อไปแล้ว
แหมยังมีตบจะช่วยอ้วน
รอด
แล้วครับใส่ ช่วยเพื่อนเร็ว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 
แขนาด
โอ้จริงๆ
ด่าที่สั่นในขนาดนี้ด่าไทยขนาดไหนเนี่ย
โอ้มันมาอีกชุดแล้วกูจะหิวก็ไม่ได้หิวแล้วเนี่ยเออหิวได้แล้วมึง ไปเร็วไปเร็วตามไอ้อ้วนไปตามไอ้อ้วนไปไอ้อ้วนมันรู้ทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินช้าเดินช้าไม่คิว
อ๋อน้องไม่มีอ้าว อ้าว คว้าระเบิดไปแล้วไปนู่นเลยพวกซอมบี้
โอ้ย โอ้ยโดนตบหลัง เรียบร้อยกระจุย
เอา
เนี่ยเอาบินเข้ามา
ไอ้อ้วนไปไหนไอ้อ้วนไปไหนแล้วเอาไอ้อ้วนมึงไปนอนอะไรตรงนั้น
อ้วนไหนอะ
นู่นไปนอนตรงนู้นอ่ะ เออมันใกล้ตายแล้ว เอาตาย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  มันกำลังโดนไอ้ hunter จัดการอยู่มาช่วยแล้วเอาไม่ทัน
ขอเพิ่มเลือดก่อนขอเพิ่มเลือดก่อนจะตายแล้วจะตายแล้วเลือดเหลือหนึ่งอ่ะโอ้โหยังไม่ได้
พี่ต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เปิดให้เพื่อนออกมา โอเครอดแล้ว
อ้าวอีกคนนึงอ่ะน็อก
ว้าว Charger Charger อย่า เอาใครปาระเบิดไอ้เหี้ย ร้อนร้อน
ร้อนแรง
ปิดประตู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  โอ้ my god
จะพังประตูอ่ะ
เอามันพังประตูซะ
นี่พังเหรอ พังประตูเหรอ
โอ้ เฮ้ยกด
เฮ้ย โอเค
อ๋อ
ปืนปืน
เดี๋ยว เฮ้ยปืนนี่ว่ะ
โอเค
อย่างงี้ ยอดเลย
แลมเป็ดละปืนกลมาแล้ว
เยี่ยม โอ้ยบุเอา
เออ
โอ้ มันมาอีกแล้ว no no อุ้ยเหลือละหนึ่งโอ้ เอาตายเลยโอ้โห เอา
เอ้า
ตายแล้วน้องไปไหนอะ
เกมหลุด
นานไงว่าแล้วทำไม ไปนานเลยนะครับ โอ
ยังไง้อ่ะมันแบบพอพี่มาแล้วออกเกมทีเดียวมันก็หลุด
โอ้ นะ
เดี๋ยวไปไหนนะครับ
ตอนนี้เกมยังเล่นอยู่นะเราน้องสามารถเข้ามาได้เลยนะ
ผมเลยพี่ยังอัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นะครับก่อนที่ตัวน้อง
ไม่เหลือ
จะตายซะก่อน เราต้องหาทางไปแล้วว่าแต่ทางมันอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย อ้าวแล้ว ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเสียง hunter ดีว่ะ เฮ้ยอ้าวเพื่อน
อ้าว
โอ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวไอ้
รอไม่ได้
hunter ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็ว โอ้รู้สึกว่าตอนนี้มันจะออกจาก ห้องทุกคนเลยนะครับเนี่ย จริงๆเลย
มาแล้ว
โอ้น้องมาพอดีเลยตอ๊นนี้ไม่มีใครเหลืออยู่เลยครับเนี่ย
เอะ
ถ้าห้องตอนนี้เหลือแค่ 2 คนแล้วครับ
ใครตายคนหนึ่งไป
ไปกันหมดแล้ว โอ้ยปิ้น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 โอ้ย เอ้ยเสียงชัดเลยอย่าเพิ่งอย่าโอ้โหมึงดีดไกลมาก
เราจะรอดไหมในด่านนี้
โอ้แล้วมันไปทางไหนล่ะครับมัน
ครับ
อ้าว เขากำลังไม่ทำอะไรแล้วผมอ้าช่วยด้วยช่วย
โอ้ยตัวนั้นมัน
โอ้ โอ้ติดผนังติดผนัง
ด้วย
โอ้
ว่า
ช่วยเพื่อนหน่อย โอ้แม่งชนแรงเกิน
เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 อยู่นู้น
เพิ่งเข้ามาโดนชกไอ้ฮะ
เทศโดนเล่นเสร็จแล้ว
ท่านจะขึ้นข้างบนนะพอขึ้นแล้วเจอไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะเอ้ย
จ็อกกี้อะไรอะจ็อกกี้
เอ้ย
ข้างบนวายอุ้ยอุ้ยเกือบไปละเกือบไปละ
เฮ้ยทางตันทางตันตันปะตันปะ
ไปได้ไหมเอ่ย
สอนบอกไปทางนู้น
อ๋อโอเคงั้นเรามาถูกทางแล้วไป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 
โอเค เราจะรอดหรือไม่นะฮะ
นี่ไง safe house เยี่ยมเลย
ด้วยเพื่อนมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวพี่คอยจะคอยคุ้มกันให้ตอนนี้ทางโล่งเลย
แล้วเสียงใคร
เฮ้ย Smoker Smoker Charger ก็มี
ตาม
แจ็คกำเข้ามาตายเลยเอ้าชิบหาย
จริงจริง
เออจริงด้วยตายตายตายไปแล้วนะเพื่อน
เข้ามาตัดเลย
ไปเพื่อนโอ้โห
โอเค
โอ้โหมันจะผ่านได้นะใช้เวลาเป็นอะไรที่เนิ่นนานมาก
เข้า safe house ก็เลยนะครับ
โอ้ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะเล่นได้มาถึงขนาดนี้แล้วโอ้โห
เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเรารอดได้